สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cherry Blossa นะคะ วันนี้อยู่กับ Cherry อีกเหมือนเดิมค่ะ คลิปวันนี้ค่ะ เราก็จะมาต่อกันในชุดที่ 5 นะคะ หลังจากที่จบชุดที่ 4 ไปเมื่อคลิปที่แล้วค่ะ วันนี้เป็นชุดที่ 5 ของนี่ค่ะ A Christmas Warming นะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ข้อแรกเนี่ยเขาให้เราไปที่สวนสาธารณะค่ะ โอเค ผ่านแล้วค่ะ มาที่สวนสาธารณะก็ผ่านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าใครยังไม่ผ่านเนี่ยก็เรียกซิมของเรามาด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้รี่มีซิมอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะ ข้อถัดมาเราจะต้องมากดตรงนี้ค่ะ นี่กองอันนี้ค่ะ กองใบปลิวนะคะ นี่ แล้วก็ให้เลือกข้อนี้ไปเลย โอเค ผ่านแล้วค่ะ ถัดมาเราจะต้องมาที่นี่เลยค่ะ คุณโตเขียว กดไปที่เขาเลยค่ะ แล้วก็เลือกข้อนี้ค่ะ โอเค เรียบร้อย ผ่านไปค่ะ ข้อนี้เราจะต้องกดที่ตัวเขียวเหมือนเดิมค่ะ นี่ แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ Present Offer โอเค เรียบร้อย ข้อนี้เราจะต้องกดที่นี่ค่ะ แล้วก็เลือกคำสั่งไปเลยค่ะ ก็กดอีกรอบนะคะ มันขึ้นมาอีก ก็กดอีกค่ะ ก็เราจะต้องกดทั้งหมด 4 รอบนะคะ เมื่อกี้ลี่กดไปแล้ว 3 รอบ อีก 2 รอบค่ะ รอบที่ 4 โอเค พอกดครบ 4 รอบก็ผ่านนะคะ ข้อถัดไป โอเค เราจะต้องมาที่คุณมนุษย์ตัวเขียวคนนี้ค่ะ นี่เลย แล้วก็ให้เลือกข้อนี้นะคะ โอเค ในชุดที่ 5 วันนี้ผ่านแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะได้เป็นโคมไฟนะคะ สูงสูง โคมไฟทรงสูงเนาะ ผ่านไปแล้วนะคะ 5 ชุด ก็วันนี้ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักไปถามได้ใน Facebook Fanpage นะคะ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ลี่ด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันในชุดที่ 6 คลิปถัดไปค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย